เอาละครับผมกลับสวัสดีคุณผู้ชมนะฮะพ่อแม่พี่น้องผมนาย Maser นะครับและอยู่กับคุณตั้นห้าหกเจ็ดแปดนะครับผมฮัลโหล yo man
โย
เอ้ยได้ยินแล้วเว้ยให้คุณผมถามแล้วหน่อยเดี๋ยว
ครับ
คุณคิดยังไงกับไอ้พวกที่เข้าไปป่วน stream คนอื่นนะ
ตีคนอื่นเป็นการทำที่แย่มากนะครับ
ใช่ เราเราใช้ชื่อคุณด้วยคุณคิดว่าไงมีมีคำพูดที่จะส่งถึงเขาไหม
อย่าเกรียนให้มากเดี๋ยวโดนสตัน
อย่าเกรียนให้มากเดี๋ยวโดนตันนะ
นี่
เฮ้ยนี่มัน Slender Man เนี่ยว่ะ
ใช่เพื่อนเดินมา
จ้องตากับมันไม่ตายเหรอ นะฮะ
เห็นยังไม่เห็นเห็นในหัวเกรียนๆนะ
หัวกินเกรียน Slender Man ไอ้ขาไอ้ขาข้างหลังนี่มันไว้ทำอะไรอ่ะ นะฮะ
วันนี้มันไม่ได้ขาแล้วหนวดปลาหมึก
หนวดปลาหมึกไอ้แล้วคุณฮีโร่คุณมากลางมันมันใช่เหรอเนี่ย
เฮ้ย ไม่รู้อะดันหัวติดเตียงเดียวอะ
ไม่รู้จักตั้นมิตรอันดับหนึ่งของประเทศไทยซะแล้ว
เฮ้ยมึงขี้โม้จังวะ
<laughs> เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาจะได้เอาไปเปรียบเทียบกันไงจะมันมันจะได้เป็นประเด็นต่อ <laughs> อะไรเนี่ยดันดันหัวติดเตียงเลยนะดันหัวติดเตียงเลยเหรอ นึกว่าติดผนัง
Yes ติดติดเตียงเลย
ติดเตียงเลยเหรอ เอาเข้าไป
Yes ดันหัวติดเตียง
ไม่เข้าใจคืออะไรอ่ะ
เอาเวลาดันไงหัวติดเตียง
<laughs> เอาละฮะแล้วมาเจอบับเบิลที่อยู่ตรงกลางนะฮะคุณตั้น ผมเกลียดเสียงไอ้ตัวนี้จังมันเหมือนกระซิบฮัชเชฮัชเชฮัชเชเบอร์เบอร์เบอร์อะไรของมันก็ไม่รู้นะคุณตั้นก็พยายามลาคีปนะครับผม มาเจอกับฮีโร่บับเบิลเหรอ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะอยู่ที่ step นะครับแต่ผมคิดว่าบับเบิลน่าจะได้เปรียบในการยืนเลนมากกว่า
ทำอะไรบ้างวะ
อัพหนึ่งคุณอัพหนึ่ง
ระวัง
อัพสองด้วย อัพ ulti ด้วย <laughs> เขาอัพหนึ่งกับสองมาก่อนนะ
เงี้ย
ใช่ นี่คุณไม่รู้อ่ะเนี่ยคุณมาเล่นเนี่ย
ไม่
ชอบสบายสบาย เขามาเล่นนี่เขาไม่รู้นะแล้วเขาก็อัพสามนะ โอ้โหก็มาดูกันนะว่าจะเป็นยังไง ก็ไอเทมชิ้นแรกที่เขาจะออกผมคิดว่าน่าจะเป็นอ่า เขาเรียกว่าอะไรขวด rune อะ Bottom of Tier เหมือนเดิมนะเหมือนเดิม ก็ในโหมดนี้เป็นโหมด ซี เอ็ม นะฮะ
หากว่าเธอผ่านมาได้ยิน
อะไรของคนอะ
เพลงนี้ ร้องเพลงไง
นี่กลับกรุงเทพแล้วเหรอ
ขับแล้วจ้า
เฮ้ยตั้นกลับบ้านแล้วเว้ย <laughs> หลังจากที่ไปอยู่ขอนแก่นตั้งนานนะไปอยู่กับคนที่คุณก็รู้ว่าใครนั่นเองนะฮะ นี่แล้วก็มานี่แล้วก็ได้ขวดรวมไปที่เรียบร้อยนะให้ไก่มาสองอย่างบ้างวะ
แปลกใจสินะมีบ้านอยู่ด้วยเหรอ
ไอ้ตั้นมีบ้านอยู่เลยเหรอ <laughs> อันนี้เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากนะฮะแล้วตอนนี้คุณตั้น wind walk แล้วยังไงใช้เวลาแค่ห้าวินะแต่ว่าไปแล้วนะ bubble นี่ bubble เหมือนจะรู้หรือเปล่าแล้วตีติด skill สามด้วยนะฮะการหายตัวก็ค่อนข้างที่จะแรงพอสมควรนะครับผม นี่แล้วก็มาดัน creep เลยนะแล้วขวด rune ก็กำลังมาส่งแล้วนะครับผมโดยที่ยังไม่ได้กินต้นไม้สักต้นเลยนะนี่เราแยกยา
เฮ้ยมันตีเร็วมากเลยนะ
จริงเหรอ เขาบอกว่าตัวฮีโร่ตัวนี้เร็วมาก
อืมไอสี่สามสิบอะเยอะเร็วมากๆเลย
ไปฆ่ามัน นะครับผม ตอนนี้คุณตั้นบอกว่า ซี ศูนย์ นะเฮ้ยคุณตั้นบอกเฮ้ยตั้นบอกเพื่อนด้วยว่า ซี ศูนย์ นะแปลกประหลาดนะฮะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยสัตว์ กดปิด
เฮ้ยผมหลอนผมหลอนตอนนี้วะมัน <laughs> เสียงมันแปลกๆอ่ะ นะฮะแล้วตอนนี้ก็ฟาร์มแล้วยังไงข้างล่าง ข้างล่างโดนประเด็นเต็มที่นะแล้วเรียบร้อยครับฟิน โอ้โห จี จี นะฮะ good game เลย good game เลยไม่ใช่ว่าคุณตั้นไม่บอกนะฮะคุณตั้นเขาบอกแล้วว่า ซี ศูนย์ แต่ว่าไม่ฟังอ่ะไม่ฟังอ่ะแล้วยืนใกล้ป่ามากเกินไปเลยนะฮะแล้วโดนเขา stun เปิดจังประเด็นได้เมื่อกี้ฟิน เอาละฮะ เกมนี้ท่าทางจะไม่สวยงามอย่างที่คิดไว้แล้วนะฮะ ก็ข้างบนก็โดนฆ่าข้างล่างก็โดนฆ่าเยี่ยม แล้วตอนนี้ผมคิดว่าเขาน่าจะออกมาเป็น Energizer ก่อนนะฮะ ulti เขาจะอัพไหมนะมาดูกัน ulti อัพไหมไม่อัพด้วยนะฮะโอ้โห นี่มันตั้นไม่อัพ ulti ได้มา นี่ตั้นสายอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ก็ผมต้องบอกไว้ก่อนนะผม cast กับคุณตั้นมาทุกคลิปเขากดจัดอันดับทุกคลิปนะฮะแต่ว่าเขาเขาอาจจะเอาตัวที่ เอ็ม เอ็ม อาร์ ไม่ค่อยเยอะหรือยังไงก็มาเล่นกันนะฮะ เพื่อแบบเล่นกันขำๆไงนี่นะเราเปิด bubble มาแล้วตีไปทีหนึ่งนะฮะแล้วยังไงโอ้โหโคนอสมานะฮะแล้ว wind walk ไปแล้ว wind walk ไปแล้วนี่แล้วตีโคนอสทีหนึ่งก่อนไปเฮ้ยโคนอสมา gank นะฮะ นี่แล้วออกมาเป็นรองเท้าก่อนเลยนะคุณตั้นชิ้นแรก ออกรองเท้ามาก่อนเลยอะแล้วหายตัวมาแล้วหายตัวมาแล้วจิ้ม bubble แรงแล้วนี่กระโดด stun ถีบขอบติดตันด้วยแล้วยังไงไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนนี่เรียบร้อยฮะได้มาสี่ร้อยห้าสิบบาทแม่ หลายบาทเหมือนกันนะเนี่ยแล้วคุณตั้นวิ่งมาเลนล่างเลยนะเพื่อมาเก็บ haste rune นั่นเองนะครับผม แหม เอานะแล้วเปิด haste มาแล้วโอ้โหเลือดไพโลไมและไพโลทุย Pyromancer เลย Pyromancer น่าสนใจมากครับผมแล้วคุณตั้นมาเพื่อจะมา last shot แต่ว่าไม่ทันนะฮะแล้วยังไงฮะวาเดนวาเดนมาไงเพื่อนนี่กระโดดไปจะตีไม่ติดป่านะแต่ไม่ติดนะเอาแล้วฮะยังวิ่งตามยังต่อเนื่องเพราะตัวเองมี haste นะไม่กลัวด้วยไม่กลัวด้วยนี่แล้ว smackdown หัวแล้วตีนี่ ไอเชอร์ยูเลยนะ แหมเป็นการ บวกที่โหดร้ายมากนะครับผมแต่ตัวเองยังไม่กลับนะยังไม่กลับนะแล้วยังไงบับเบิ้ลขอทีนึงนี่ไง บับเบิ้ลบับเบิ้ลกระโดดถีบบับเบิ้ลติดป่านะแล้วทีมเขามาช่วยแล้วบับเบิ้ลก็เรียบร้อยไปนะแต่ว่าฟินได้ฆ่าไปนะครับผม แล้วยังไงนะตอนนี้คุณตั้นนี่เข้าป่าแล้ววับกลับบ้านนะฮะซื้อรองเท้าชิวๆนะครับผมเรื่อยๆเปื่อยๆนี่แล้วไพโลจินตนาการเข้าป่าไปดอกหนึ่ง ยังไงฮะ เอาละฮะแล้วตอนนี้เปิด skill wind walk แล้ววิ่งไปเลนกลางเลยนะฮะ
ศัตรูหายไป
ตอนนี้คุณตั้นค่าไปสองแล้วนะครับผม นะ สกอร์ตอนนี้ก็สี่ต่อสองนะ
Slender Man
ulti ไม่ up บอกคุณ
ไม่รู้มันคืออะไรวะ
จะให้ผมบอกไหม
เออ
<laughs>
ก็ได้ก็ได้
ก็ถ้าเกิดถ้าเกิดกดใช้แล้วแล้วในระยะมันจะมองเห็นพวกพวกฮีโร่ฝ่ายศัตรูแล้วมันจะทำมันจะทำ
คืออะไรเหรอ
damage ด้วยอ่ะ เอาละฮะแล้วทีมเขารู้สึกว่าจะมา gank คุณตั้นแล้วคุณตั้นนี่กระโดดมากะจะถีบติดฮีโร่อีกฝั่งหนึ่งแล้วนี่เอายังไงฮะ นี่แล้วตีฮะตีต่อแล้วยังไงโคนอสโคนอสอ่ะแล้วคุณตั้นฆ่าได้ด้วยนะฮะแล้ว wind walk หนีมาแล้วแล้วยังไงเติมขวด rune ไหมเติมขวด rune แล้วพยายามหลบอยู่วงในนะ
โจมตี
เอาแล้ว
อ่างงละสิ
งงเลยสิ
เฮ้ยเย็ดแม่
เอาแล้ววาเดนมาแบบนี้คุณตั้นพยายามเติมขวดแล้ววิ่งวิ่งหนีอยู่ ว่าไงเหรอวาเดนว่าไงวาเดนจะเอาเหรอวาเดนจะเอาเหรอนี่กระโดดถีบติดป่าฮะแล้ว wind walk แล้ว wind walk แล้วยังไงวาเดนฮัลโหลทีเดียวทีเดียวคุณตั้นตัดป่าวิ่งลัดวิ่งลัดทางแล้วตีนะฮะไม่ยังไงแล้ว up skill สองเลยก็โดนกดดัดใส่หน้าคุณตั้นยังไงหนีไหมหนีก็ตายไม่สู้ก็ตายยังไงตีติดป่าแล้วได้ด้วยฆ่าไปสองฮะจังหวะนี้จะ top five หรือเปล่าจะ top five หรือเปล่าพยายามวิ่งหลบๆซ่อนๆโคนอสบอกไอสัตว์ไปไหนแล้วเนี่ยแล้วดัชหมดแล้วนี่โคนอสบอกกระโดดแบบจินตนาการทำให้ฉันนั้นหายไปนี่แล้วตีนะทักทาย ห่างกันห้าเวลเลยนะโคนอสนายจะเสี่ยงเหรออุ้ยแต่ว่าโคนอสตีติดตันอุ้ยเกือบตายหาโอ้โหยังยังยังหิวอยู่นะตั้นยังหิวอยู่ไอ้ยังไงเราตีทีหนึ่งนะให้รู้เรื่องรู้เรื่องแล้วคุณตั้นวิ่งกลับบ้านแล้วไม่เสี่ยงนะโอ้โหปล่อยหมามาโดนไอ้สองตัวข้างหลังแล้วคุณตั้นบอกขอบคุณที่มารับ ulti ให้นะ
โกยพะยะค่ะ
<laughs> คุณนี่หาตีนให้เพื่อนแล้ววิ่งกลับบ้านเนี่ย
โกยพะยะค่ะ โกยพะยะค่ะ
โกยพยาคาฆ่าไปห้านะคุณตั้น แล้วผมแล้วตอนนี้นะออกได้มาเป็น Energizer แล้วมาดูกันว่าเขาจะไปฆ่าเลนไหนนะตอนนี้กะฆ่าอย่างเดียวเลยนะไม่รู้ไปหิวไปโหยมาจากไหนนะ เดี๋ยวตอนนี้ warp ลงมาเลนล่างนะฮะวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว skill สองติด dash ไปแล้วนะฮะโอ้โหอยู่กันเยอะเลือดแค่นี้งานนี้มีงามไส้นะคุณผู้ชมกระโดดถีบไหมฮะกระโดดถีบไหมตีนะโคนอสก่อนเลยแล้วกระโดดถีบกลับมากะจะให้โดนวาเดนแต่ว่าไม่โดนนะนี่เราตีอยู่ยังไล่ตีอยู่นะตีแรงมากฮะตีแรงพอสมควรในระดับหนึ่งแล้วตีเรียบร้อยห้าไปสองฮะอีกตัวหนึ่งเอาให้ครบฮะสามฮะ ตี man down เลยนะสามตัวลงไปกองลงไปกองเลยแต่คุณตันวิ่งล่าเรียนบนต่อนะ
Slender Man
Slender Man ตัวนี้มันน่ากลัวจริงอ่ะ นะฮะก็เป็นฮีโร่ที่น่าเล่นอีกตัวหนึ่งนะแต่ว่าไม่ค่อยมีคนจับมาเล่นสักเท่าไหร่นะครับผม แล้วคุณตันก็พยายามมาลับๆล่อๆอยู่ในป่าเขานะ ยังไงหายตัวอีกครั้งแต่หายตัวหมดหรือยังนี่วิ่งเข้าป้อมเขาเฉยอ่ะหิวเดี๋ยวเปิด ulti แล้วนะฮะเปิด ulti นี่แล้วตีเลยตีเลยไปกลัวที่ไหนแล้วโดดถีบติดป่าด้วยนะฮะแล้ววิ่งไปแล้วคุณตั้นบอกโดนหน่วงไว้อยู่ไปไหนไม่ได้ เดี๋ยวยังไงฮะโดนล็อกมาแล้วคุณตั้นนี่โดนทุก skill ฮะ เอ้ยหายตัวได้โอ้โหชิบหาย อือโอ้ยเกือบตายฮะคุณตั้นกดเขาเรียกว่า mana battery ทันนะฮะ คุณตั้นยังไง กระโดดถีบติด stun นะฮะแล้วอือหือฉากนี้มันน่าจะ top five ได้แล้วมั้งเนี่ยโอ้โห
เออ
โอ้โหยังโดน
พ่อเย็ด
<laughs> นะฮะทีมเขามามากันห้าตัวเลยนะฮะไม่รู้แขนมาจากไหนมากันแบบทั้งทีมอ่ะ พันสองนะ โอ้โห เมื่อกี้ตายไป แล้วยังไงฮะแซน ก็เล่นแบบ ซี เอ็ม นะฮะการสดแบบนี้ก็ไม่น่าจะใช่เรื่องแปลกนะเพราะว่าแบบตายไม่เสียเงินไงเราตายได้เรื่อยๆอยู่แล้วอยู่เนาะนะฮะ ไอเทมที่คุณออกเป็นอะไรอ่ะ damage เหรอ
คิดอยู่เลยอะ ว่ามันเหมาะกับอะไร
อ๋อยังคิดอยู่นะครับ แล้วยังไงฮะตอนนี้น่าจะออกมาเป็น
หวานมั้ง
เขาเรียกว่าอะไรวะจำไม่ได้ power supply ก่อนนะครับผม
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
นี่แล้ว warp มาเลนบนเลยเมื่อกี้ใครฆ่าฉันฉันจะมาฆ่าคุณฉันจะมาฆ่าคุณกับคืนนี้นะฮะแล้ว wind walk มาแล้วนี่แล้วทำไมเขาถึงเห็นนะ นี่แล้วไปไหนล่ะเพื่อนไปไหนล่ะเพื่อนไปไหนล่ะไปไหนล่ะคุณตั้นกระโดดถีบนี่ไงติดป่าแล้วเรียบร้อยฮะอือหือ ยังเหลือเลยอีกตัวหนึ่งฮะคุณตั้นติด Energizer วิ่งไปแล้วนะฮะแต่ว่าแซนแซนเวดแซนเวดยังไงแซนเวดจะตายเอานะฮะแล้วบับเบิลมาซ้อนเพื่อนทันนะฮะบับเบิลนี่แล้ว ulti ulti ไปเลย นี่ไงแล้วติดติดลาก stun นะคุณตั้นนี่แล้วกระโดดถีบติดป่านะฮะยังไงล่ะบับเบิลอ่ะบับเบิลเหรอ ไปไหนล่ะบับเบิลนายนายมาช่วยเพื่อนด่ะแล้วคุณตั้นฆ่าไปกี่ตัวว่าสองปะแต่ว่ารู้สึกว่าข้างหลังจะมีตัวมาอีกตัวหนึ่งนะฮะยังไงฮะคุณตั้นพยายามวิ่งลับๆล่อๆนะแล้วนี่กระโดดถีบแต่ว่าไม่ติดป่านะฮะแล้วโดน combo คอมจอยไหม ยังไงฮะยังตามอยู่นะฮะ เอาดิแต่ว่าทีมเขากระโดดเข้าบ้านไปแล้วนะฮะ เอาละยังไงฮะนี่ไงแล้วตีก่อนเลยได้เปรียบนะแล้วโดนปล่อยหมาแล้วยิงไซเรนใส่นะไซเรนก็คือใบนั่นเองนี่แล้วกระโดดคุณตั้นหิวไม่รู้หิวมาจากไหนนะเมื่อเมื่อวานไม่ได้กินข้าวหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วได้เป็นที่เรียบร้อยนะยังเหลืออีกตัวหนึ่งนะกระโดดถีบติดหมาแล้วฆ่าไปสองฮะโอ้โหแล้วเมื่อกี้เหมือนมีตัว wind walk มาหานะนี่แล้วเป็นโซติดนั่นเองโซติดได้โอ้หน้ากากอันนี้แล้วนะ Berserk ไม่ใช่หน้ากาก Berserk ที่เขาเรียกว่า Elder Parasite นั่นเองนะ โอ้โหถือว่าฆ่าไปเยอะพอสมควรเหมือนกันนะ โอ้โหแล้วยังไงอะพาแซนมาหาเท้าแล้วตัวเองวิ่งกลับบ้านนะโอ้โหช่างเป็นอะไรที่สปอร์ตมากเลยนะฮะแต่เก็บ rune นะเหมือนจะไปช่วยเพื่อนต่อแล้วกดใช้เติมขวดไปแล้วนะฮะเหมือนจะบวกแน่นอนอะบวกแน่นอนอะ แต่ว่าทีมนั้นก็ยังยึกยึกยักยักอยู่นะฮะ ยังเหมือนกับไม่กล้านะไม่กล้ายังไงครับโคนอสโดดเข้าบ้านไหมโดดเข้าบ้านไหมโคนอส เอาแต่ว่าทีมเขายังได้อยู่นะไม่แล้วตีฮะกระโดดทีมทีมติดกันสองตัวแล้วเรียบร้อยฮะฆ่าไปตัวหนึ่งยังไงฮะวาเดนวาเดนนายมาทำอะไรข้างหลังล่ะแล้วทีมเขา skill นี่แล้วยังไงฮะมาหาบับเบิ้ลนะบับเบิ้ลหวัดดีเพื่อนหวัดดีหวัดดีบับเบิ้ลนี่มุดนานเหลือเกินบับเบิ้ลมุดนานเหลือเกินแล้วฆ่าไป ฆ่าไปอีกสองแล้วฆ่าไปสิบสี่แล้วนะคุณผู้ชม นี่แล้วกระโดดถีบนะนี่ติดด้วยยังไงฮะคุณตั้นพยายามลิกล็อกแรกๆ พระเจ้าพระเจ้าช่วย genocide ฆ่าไปสี่ตัวฮะฆ่าไปถึงสิบหกตัวแล้ว Slender Man ตัวนี้แหมน่ากลัวสมชื่อ Slender Man เขาจริงๆนะครับผม นี่วิ่งกลับบ้านไปแล้วฮะ moonwalk ตะคุบตะคาน เขาเรียกว่าเล่นเป็นเน่โอ้โหแซนถึงกับชมเลยนะฮะ อันนี้คุณออกไปนี่ป่ะจอเกาะขี้ไปเลย
เจาะเกาะ
เออ จอเกาะไปเลยนะฮะ
มันต้องแบบกินเกรียนเหรอ
กินเกรียนอะไรอ่ะ มาดูกันนะว่าเขาจะออกเป็นอะไรที่เขาบอกว่ากินเกรียนนะ อ๋อค้อนมึนนะค้อนตันนั่นเอง แต่ว่าขายทิ้งนะนี่อ๋อแล้วออกมา <laughs> ตันโคเด็กคุณผู้ชม เอ้ยแล้วขายทิ้งอ๋อแล้วออกมาเป็นนูสโตนก่อนนะเพื่อป้องกันมหาเวทโจมตีจากทางทีมนั้นนะ อ๋อเป็นนูโตนเพื่อเด้งมานาด้วยนะ เอาละฮะคุณตันวิ่งมาแล้ววิ่งตะคุบตะคานว่าไงบับเบิ้ลฮัลโหลบัดดีเพื่อนตีกระโดดถีบติดป่าไหมโดดถีบติดป่าไหมกระโดดถีบติดป่าไหมแล้วกระโดดไม่โดนใบก่อนนะฮะแล้วกระโดดถีบติดป่าไม่ให้ไปนะไม่ให้ไปแล้วยังไงบับเบิ้ล อ๋อเมื่อกี้คือรอจังหวะให้บับเบิ้ล skill ไปก่อนนะแต่ว่าไปไม่ถึงนะไปไม่ถึงเลยแล้วยังไงนะตอนนี้คุณตั้นยังหิวโหยหิวกระหายมาจากไหนก็ไม่รู้นะฮะ ยังไงฮะกระโดดถีบติดกับโซติดแล้วยังไงฮะเรียบร้อยฮะ สุดยอดนะ step เขานี่ไม่ธรรมดาจริงๆต้องยอมรับไว้เลยแล้วแล้ววิ่งเข้าบ้านนะ เฮ้ยคุณพอแล้ว นะฮะ ผมต้องบอกให้เขาพอเลยนะเพราะว่ารู้สึกว่าจะหิวกระหายมาจากไหนไม่รู้แล้วกระโดดถีบสวนนะฮะ ฆ่าไปสามแล้วคุณผู้ชม Three man down อีกแล้ว Three man down อีกแล้วนะฮะโอ้โห เห็นแบบนี้นี่สั่นเลยความน่ากลัวของ Slender Man นะแล้วยังไงอือหือแต่ว่ามาแบบนี้กะฆ่า combo คอมจอยกันเต็มที่นะคุณตั้นโดนชาร์จเข้าเต็มหน้าฮะโดนชาร์จเข้าเต็มหน้าแล้วยังไง power supply กดไปแล้วพยายามหลบๆซ่อนๆนี่มาทำไมอ่ะมาทำไมอ่ะหายตัวอีกรอบนึงนะฮะหายตัวอีกรอบนึงแล้ววิ่งหนีออกมานะคุณผู้ชมยังจะรอดนะแล้วยังไงฮะวิ่งมา last shot เอ้าไม่ตีฮะคุณผู้ชม เมื่อกี้เขาไม่ตีนะแล้วยังไงฮะตอนนี้ มันหุยหลบอะหลบอะเอเบิลไม่ใช่เบเบิลดิบับเบิลนะฮะ แล้วยังไงฮะตอนนี้เอาแล้วมาทำไมเล่ามาทำไมแล้วตีอีกทีนึงโอ้โห พระเจ้าช่วย ฆ่าไปยี่สิบเอ็ดตัวแล้วนะคุณผู้ชม แหม ถ้าเกิดใครอยากดูหลักการอยากดู step ไปดูลูกเลยดีนะแต่ถ้าเกิดอยากดูมันนะดูตั้นเลยนะเป็นไงมันสมใจไหมล่ะคุณผู้ชม ฆ่าไปยี่สิบเอ็ดตายหนึ่งนะฮะ แหม อีกทีมหนึ่งสงสัยจะรอสิบห้านาทีหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะโอ้โหแล้วคุณตั้นออกของมาเน้นพลิ้วนะฮะหรือเปล่าเมื่อกี้ผมเห็นอะไรใส่ไว้ในคลังเก็บของ ให้นกมาส่งหรือเปล่านี่เรามาตี creep เขาอ๋อแล้วออกมาเป็น item ดูดเลือดนะฮะ item ออร่าดูดเลือดแล้วก็ออกมาเป็น Firebrand นะ แค่นี้มันก็วิ่งไวแล้วนะในความคิดของผม wind walk ได้สองจังหวะแล้วก็โอ้โห แล้วทีมนั้นเริ่มไปเป็นปาร์ตี้นะไปเป็นตาไปเป็นปาร์ตี้คืออะไรคือไปกันเป็นทั้งทีมนะฮะ ตอนนี้คุณตั้นหน่อย item มาส่งแล้วนะนี่มา wind walk นะฮะพร้อมแล้วพร้อมแล้วแก่การไล่ล่าโอ้โหแต่ว่ามันจะเกินไปหรือเปล่า นี่แล้วยังไงฮะนี่เอารัวหลังก่อนเลยแล้วยังไงเรียบร้อยฮะ เอาแล้ว bubble เข้าไปทำไมไม่เข้าใจเหมือนกันว่า bubble เข้าไปทำไมแล้วตอนนี้คุณตั้นนะฮะหาย wind walk แล้วตีฮะตีตียังไง bubble ทีเดียว bubble bubble ทีเดียว ไอ้โดนชาร์จเปี้ยงคุณตั้นโดนเต็มหน้าฮะแล้วกระโดดถีบไปติดไม่ติดใครนะ โอ้โหแล้ว immortal แล้วคุณผู้ชม โอ้โห immortal ในนาทีที่สิบห้าพอดีฮะอีกทีมหนึ่งไม่น่าจะทนไหวนะทนพิษบาดแผลไม่ไหวแน่นอนนะ late อะไรพวกนี้โอ้โหแล้วกระโดดขึ้นบ้านไปทันทีแล้วคุณตั้นยังหิวอยู่ยังตามอยู่นะแล้วเปิด ulti ไปฮะยังไงโอ้โหมันไม่พอแล้วพอแล้วคน ได้อิ่มแล้วต้องเอาบ่อยๆเด
อืมอืม อืมอืมอืม
ต้องให้เตือนอยู่เรื่อยต้องให้เตือนอยู่เรื่อยนะแล้วมาฟาร์มป่าเขาซะงั้นนะฮะ แหม นิสัยไม่ดีนะนี่แล้วมาลัด creep ของฟินนะฮะ โอ้โหคือ mana คุณคุณผู้ชมสังเกต mana นะฮะว่า mana เขาแทบจะไม่ลดเลยนะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขามี Nullstone หรือว่าเขาอาจจะกดขวดอะไรอย่างเงี้ยแล้วโดนยิง silence เข้าใส่เมื่อกี้เลยวันนอยังไง แล้วถ้าทางเรวานอจะไม่น่ารอดนะฮะเพราะว่าทีมเขาบวกกันห้าตัวนะทีมคุณตั้น เอาแล้วฮะคุณผู้ชม Mission Impossible อีกแล้ว Mission Impossible อีกแล้วและกระโดดถีบนะฮะแล้วยังไงเปิด ulti ฮะนี่แล้วฆ่าไปหนึ่ง Immortal อีกแล้วนะฮะ แล้วยังไงโอ้โหราชาผู้อมตะฮะ อมตะจะอมตะได้อีกนานไหมเราต้องดูนะอีกทีมหนึ่งต้องกด concede อีกรอบหนึ่งเลยนะคือกดยอมแพ้นั่นเอง แต่ว่าก็ยังไม่ยอมนะแบบยังมีความหวังตราบใดที่เรายังมีหวังเราก็จะยังไม่ยอมแพ้อะไรแบบนี้ป่ะ แล้วจบไปฮะนาทีที่สิบหกโอ้โห จบไปนาทีที่สิบหกนะฮะสกอร์ของคุณตั้นเข้าไปยี่สิบสี่ตายหนึ่ง assist เจ็ดนะส่วนสกอร์ทีมก็สามสิบห้าต่อสิบสามนั่นเองนะฮะขอบคุณผู้ชมที่รับชมแต่จนจบเลยนะฮะฝันดีก็พอบ๊ายบายโอ้โหบ้าไปแล้ว gold per minute เก้าร้อยโอ้โห
อ่าเดี๋ยวก่อนนะฮะคุณผู้ชมทุกคนถ้าดูคลิปผมผลจบแล้วเนี่ยกรุณากดไลค์ข้างล่างด้วยนะฮะหรือถ้าชอบมากๆกรุณากดแชร์ตรงนี้เลยนะฮะจะเป็นพระคุณอย่างสูงเลย จากนั้นนะฮะมันก็ขึ้นกล่องข้อความที่จะให้เราแสดงความคิดเห็นนะฮะก็พิมพ์ด่าๆเจ้าของคลิปไปก็ได้นะฮะ <laughs> จากนั้นเรากดแชร์ไปเลยอย่าไปรอ และที่สำคัญนะฮะ อย่าลืมกดตรงนี้ด้วย สมัครรับข้อมูลนะฮะ หรือ Subscribe นั่นเอง ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ บ๊ายบาย